นี่นะคะแม่จือจะเอาน้องของเขา <laughs> ไปตากแดด สวัสดีค่ะทุกคนถั่วของหน่อยก็จะเริ่มเจริญเติบโตแล้วนะคะ หน่อยก็ต้องเปลี่ยนกระถาง เพราะว่ากระถางเก่าอันเล็กเกินไป ก็ทำให้ใหญ่ขึ้น นี่นะคะจะเป็นล้อล้อของเราก็จะสามารถเอาไปพาเด็กๆของเราไปตากอากาศได้ รับวิตามินด้านนอกเนาะนี่ค่ะนี่ ดูตรงนี้ หน่อยได้ต่อเติมนะคะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆ ต่อเติมตรงนี้นะคะ หน่อยเอาตะข่ายมาเพิ่มตรงนี้นะคะ เพราะว่าถั่วของเราก็เยอะขึ้นเนาะ กลัวจะไม่ทัน นี่ด้านข้าง แต่ก็จะผูกตรงนี้ไว้ค่ะ ผูกเชือกเราจะใช้แบบนี้นะคะ เพราะจะง่ายดี ตรงนี้ก็ทนทานแข็งแรงดีอยู่นะคะ เดี๋ยวจะผูกไว้แบบนี้ ถ้าใครคิดว่าตรงนี้รูมันเล็กเกินไปแล้วก็สามารถตัด เอากรรไกรมาตัดได้ ประมาณนี้ค่ะ คิดว่าน่าจะออกมาโอเคนะ ไหนก็ปลูกถั่วพู ถั่วฝักยาวแล้วก็อะไรอีกอันนึงไม่แน่ใจมะระนะคะ ถ้าใครสนใจก็ลองนะ มาลุ้นไปด้วยกันค่ะว่าจะเป็นยังไง